ทาดาตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กาดหลวงค่ะ มันเป็นสวรรค์ของนิวมากเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราหนีสามีมาเที่ยวค่ะ
คือทั้งเนื้อทั้งตัวผมมี 1,000 บาท
นิวจะบริหารงบ 1,000 บาทได้ไหม ไปกัน แล้วก็มีของฝากนะคะสำหรับแฟนๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของเป๊กกับนิว Channel ทาง YouTube นะคะ ถึงเวลาของนิวแล้วนะคะ ไปช้อปปิ้งกันเลยดีกว่าค่ะ ลืมเอาตังค์มา
มีงบให้จำกัด แต่ถ้าเป่ายิงฉุบชนะก็ทำตังไปเลย
สบายมาก
มา หนึ่งสองสาม
เอามา 5,000
แต่ คือทั้งเนื้อทั้งตัวผมมี 1,000 บาท แต่วันนี้จะให้พี่นิวแบบไปช็อปสินค้าอะไรก็ได้ เพราะเขาคุยมาตั้งแต่ต้นว่าเป็นถิ่นของเขางั้นแสดงว่า 1,000 บาทสามารถซื้ออะไรก็ได้
โบกะบอบอ
ถ้าไม่พอต้องพอแบบต้อง ลุกอ้อนลุกแหง่อะไรต้องมาละ
1,000นี่คือซื้อของฝากคือแฟนคลับนะ
แล้วแต่เลยแฟนคลับของคุณเองแต่คุณซื้อน้ำเข้าห้องน้ำกินข้าวก็ 1,000 บาท
โอเค <laughs> ได้ค่ะ 1,000 บาทของนิวจะต้องมีคุณค่านะคะ โอเคดูนะคะว่า 1,000 บาทจะทำอะไรได้บ้างนะคะ แต่อยากจริงๆอะอยากจะซื้อของฝากของเชียงใหม่ เอาไปฝากแฟนคลับ เราลองดูว่านิวจะบริหารงบ 1,000 บาทได้ไหม ไปกัน ที่กาดหลวงนะคะ หรือว่าตลาดวโรรสเนี่ย สิ่งที่นิวชอบมากๆเนี่ย นอกจากของกินแล้วเนี่ย ก็คือการช้อปปิ้ง จะมีตรอกอยู่ตรอกหนึ่งคนทำรู้จักกันว่ากองเหรอโจ๊กเขาก็จะขายเสื้อผ้า ขายของที่ระลึกของฝาก เป็นของแบบว่า handmade งานประดิษฐ์อะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูนะคะว่า 1,000 บาทของนิวเนี่ยจะไปซื้ออะไรได้บ้าง ตามมา ซื้อทองได้ไหม ซื้อทองได้ไหม1,000ตอนเด็กๆนะคะ มาเดินตลาดกาดหลวงกับแม่เอาพูดคำเมืองหรือคำไทยดีเนี่ย <laughs> ตอนละอ่อนชอบมาแอลกาดหลวงกับแม่ แม่นี่คือเป็นแบบว่าเป็นช่างเย็บผ้าก็จะต้องมาซื้อผ้าอ่ะ ซื้อผ้าแล้วก็อยู่กับกองผ้าเนี่ยร้านผ้าเนี่ยนะคะ เชียงใหม่ใจดีเองของเขาถูกแล้วก็เป็นที่แบบรวบรวมทุกๆอย่างอยากได้อะไร ไม้จิ้มฟันยันเดินลงก็มี อยากได้เข็มขัดมันตะไดเข็มขัดตะไดอะค่ะ
ผมไม่วิเศษเลยนะฮะ120 บาท
120คือปกติที่มีคือมีสิ้นไง พอเวลาใส่สิ้นปุ๊บเขาเอาใส่เข็มขัดทับอะไรเงี้ยมันจะสวยขึ้น แต่ที่ใช้อยู่นี่คือใช้เชือก <laughs> เขาบอกว่ามีใส่โชว์กับใส่รัดผ้าถุง ไอเราก็ไม่รู้เรื่องเลย
ไปเลย
ถ่ายรูปอีกลดไปอีก20เหลือ100 เดียว
ได้จริงอ่ะ ผมให้ 80เลย
ก็ โอ้โห อย่างนี้ ฉันต้องเข้าไปนี่แหละ ปกติ150แบรนด์นิวมาได้80 บาทจ้า
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ลองก่อนถ้าถูกใจไว้จ่ายนะ
ค่ะ ได้ เลิศเลิศเห็นไหม ชอบเร็ว มาเร็วเค็มเร็วเอาค่ะ อ้าวไหนบอกว่าแฟนของแฟนคลับไง <laughs> ของตัวเองเฉย แฟนคลับจ๋ารอก่อนนะจ๊ะนี่ของพี่นะจ๊ะ จริงเหรอ มีแถมให้ด้วย เอาละขอบคุณค่ะ ได้ของแถมมาอีกต่างหาก ไปกันต่อ และนี่คือที่ต่อไปนะคะที่เราจะไปนะคะว่าเราจะได้อะไรบ้าง ตรอกเหล่าโจค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่ค้าร้านนี้สวยมากค่ะ บอกว่ามากาดหลวงแล้วนิวชอบมาซื้อของร้านนี้แม้กระทั่งเป๊กก็ชอบนะคะเพราะว่าที่นี่มีงาน handmade แต่ว่าน่าจะเกินพัน ตังเราน่าจะหมดแล้วนะเนี่ยสำหรับคนที่ชอบแต่งบ้านหรือว่าแต่งตัวในสไตล์นี้นี่ว่าร้านนี้คุณห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะเขาขายออนไลน์ด้วยนะคะชื่อร้านอะไรนะคะ
เม่งยู่เชียงค่ะ
ดูปากนิวนะคะมิ่งยู่เชียงถูกปะ เราจะเลือกของสักชิ้นเป็นของฝากให้กับแฟนคลับที่ทำตามกติการับของรางวัลจาก peckanewchannel ไปเลยค่ะไม่ได้ นกหวีดที่เราจะ เป่ายังไงอะเป่าไงอะ แล้วเสียงมันออกมาไง น้องเงือกน้องเงือก แบบ เฮ้ได้แล้วหนึ่งอัน เป็นนกเงือกด้วยนะคะเนี่ย เป็น นกที่แบบมีความซื่อสัตย์กับ คู่รักเขามาก จำไว้นะเป๊กนกเงือกนะ <laughs> มาในราคา180 บาทนะคะ สบายเงินเหลือๆซื้อได้ไหมอันนี้ตะไดเจ้า
เป็นหินปะการัง
เป็นเงินกับหินปะการังแต่มันไม่พอดีอะมันใหญ่อะ มันใหญ่ก็ไปไม่ได้สิแต่ว่าอยากได้จังเลย งั้นเป็นของฝากอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันเนาะ นิวเลือกแล้วว่ามันน่ารักโอเค เอาไปอีกหนึ่งชิ้น คิดตังเลยค่ะ
คิดตังอันนี้180กับ120นะคะ แล้วก็ลดให้เหลือ120กับ80ราคาพี่นิวไงซื้อบ่อย ซื้อมานานมาก
ต้องมานะคะซอยมงนะคะซอยมง
โอเคค่ะเป็น200ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาอุดหนุนได้นะคะร้านนี้ ตอนนี้เราเหลือตังค์อยู่720ค่ะ จริงๆอ่ะ720อ่ะเอาจริงมันจริงๆคือไม่พอจริงๆสำหรับนิวนะแต่ นิวมีเคล็ดลับอยู่ที่ว่าเราจะใช้หน้าตาเป็นอาวุธนะคะจะไปต่อรองกับสินค้าอะไรได้บ้างเผื่อจะได้ของฟรีมาอีก ไปค่ะ อยากได้มานานแล้วอ่ะโอ๊ย ใช่เลย เท่าไหร่คะ
นี่670ครับ
ถ้า 670นี่เหลื
ตัวนี้เป็นผ้าลินินครับ
อกลับบ้านนิดเดียวเองนะ งั้นโครงการนี้เราพาไปก่อนเนาะ น่าจะแพงมาก กุหลาบที่700ค่ะ 700มีงบอยู่700ซาวเมื่อกี้มี720ไม่น่าพอ อ๋อจริง350 350ติดไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยว ถ้าขึ้นหลัก300แล้วจะแบบไม่พอ งั้นขอไปดูอย่างอื่นคือเราเห็นแก่ของกินก่อนอยากกินไปซื้อของกินกันค่ะข้างในตลาด นี่นะคะ เดี๋ยวนี้คือถ้าหากว่ามาเที่ยวแบบ new normal มากเลยก็คือเดินได้นะแต่ว่าทุกคนต้องมีหน้ากากอนามัยแล้วก็ มีการสแกนนี่ตลาดวโรรส และนี่คือจุดมุ่งหมายของเราก็คือ หมูทอดดำรงนะคะมาเชียงใหม่ก็ต้องกินอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็น signature เวลามันต้องเช็คอินที่นี่อะไรเงี้ยตอนนี้เขาพัฒนาเป็นแบบ box set แน่จะมีราคาตั้งแต่180 บาทจนถึง200 กว่าบาทเดี๋ยวเราซื้อสักชุดหนึ่งนะคะสำหรับเงินกองกลางนี้เอาไปซื้อฝากเป๊กละกันเป๊กจะกินน้ำพริกหนุ่มค่ะ ได้แล้วนะคะหมดไป200เหลืออีก520ชั้นหนึ่งของตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงเนี่ยก็คือจะเป็นอาหารของแห้งส่วนชั้น2ชั้น3จะเป็นแบบพวกเสื้อผ้า ชุดนักเรียนเครื่องสำอางอะไรเงี้ยตอนเด็กๆก็วิ่งอยู่แถวเนี้ยที่ตลาดวโรรสมีไอ้นี่ด้วย บันไดเลื่อนและข้างๆบันไดเลื่อนอ่ะจะต้องมีไอตัวกด Slurpee อ่ะตอนนั้นเนี่ยเซเว่นยังไม่มาเลยนะคะที่นี่ขายเป็นเกือบที่แรกเลยนะคะเป็นที่ที่นิวรู้จักกันแบบเป็นน้ำแข็งกดอ่ะ เท่มาก แม่ มาในราคา150 บาท ดีใจใช่เลย ถูกแล้ว150เอาแล้วเหลืออยู่ 370ได้เยอะได้เยอะ ลงมาชั้นหนึ่งอีกทีหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ของกินเราซื้อไปแล้วอันนี้เป็นของกินด้วยเป็นของหวานของฝากเห็นทุกคนแบบเวลามาเชียงใหม่แล้วจะชอบขอมาแวะซื้อร้านนี้นะคะ กะละแมจ้า แต่ก่อนนะก็กินแต่แบบนี้ค่ะใบตองแห้งแต่เดี๋ยวนี้เขาพัฒนามาเป็นแบบ ฉีกปุ๊บกินปั๊บเลย ชอบความสะดวกก็อย่างนี้ แต่ถ้าชอบความแบบอนุรักษ์วัฒนธรรมสายอินดี้ก็ต้องมาทางฝั่งนี้ กะละแมมันก็เหมือนแบบ ตัวแทนของเป๊กเปรมณัชอะ ทำไมอ่ะงงอะไรอ่ะหมายถึงความหวาน ไม่ใช่เหนียวอะไรอะไรเปรมณัชขี้เหนียวไม่ใช่ไม่จริง เขาหวานค่ะ เป็นตะไดค่ะ 50 บาทจ้ะ ไปพอ คุณจะเห็น สาวๆสวยๆชอบโพสต์รูปปาท่องโก๋เก๋ๆที่เชียงใหม่นั่นก็คือร้านนี้ค่ะ คนมาเชียงใหม่ก็ต้องมากิน แล้วก็ต้องมาถ่ายรูปแบบ อย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวเอาเก็บไปฝากคุณเป๊กเปรมที่แบรนด์นิวฟิลกู๊ดนะคะ นางยังไม่เคยเห็นนะคะ ว่าไดโนเสาร์ปาท่องโก๋หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเอาไปฝาก นิวยังเหลืออีก200 เดี๋ยวหาของฝากให้แฟนคลับอีกสัก1ชิ้นรวมกันเป็น5ชิ้นนะคะ และเดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่แบรนด์นิวฟิลกู๊ดละพอละเพราะว่าเดี๋ยวสามีจะแบบว่าถามหาหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปหาอีกหนึ่งอย่างค่ะ ถึงแล้วนะคะ นี่คือร้านเจียงฮะนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ เวลานิวมากาดหลวงนิวก็จะชอบแวะ ซื้อของสำหรับใช้ส่วนตัวด้วย แล้วก็ใช้ในร้านแบรนด์นิวฟิลกู๊ดด้วยนะคะก็จะมีแบบพวกจักสานอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองไปดูว่า200 บาท จะกลายเป็น ของรางวัลชิ้นใหญ่ของคุณคืออะไร สวัสดีค่ะ ก็ได้มากันเลย สบายดีนะคะ คือทุกครั้งมาซื้อเนี่ยก็จะแบบว่าขอเจ๊ลดราคาเยอะมาก หนูจะซื้ออะไรได้ไหมคะ200นะคะ
เลือกดูเลยค่ะมีเยอะแยะเลย
ไป
ชมดูก่อนค่ะ
ลดได้ไหมคะ แต่เนี่ยหนูอยากได้อันนี้มัน250แต่ว่าหนูมีงบอยู่200
ราคา
ไม่เคยลดเลยนะ
ไม่เคยลดเลยเห็นไหมเราใช้หน้าตาเป็นอาวุธเหรอ ไม่ใช่เราเป็นลูกค้าประจำร้านนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
เอาใส่ถุงหิ้วเห็นได้บ่
ได้เจ้า อันนี้จะเอาไปเป็นของขวัญ
ต้องจะจ้างเล่นเนาะ
ของรางวัลให้แฟนคลับค่ะนะคะ
ดีฮะ
แฟนคลับคนไหนที่ได้ตะกร้ารูปไก่ใบนี้นะคะ
ดี
มาจากร้านเจียงฮะนะคะ เสร็จภารกิจ 1,000 บาทในกาดหลวงนะคะ นี่นิวได้ของมาเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็เป็นของกินที่เอาไปฝากคุณเป๊กเปรมนะคะ แล้วก็มีของฝากนะคะสำหรับแฟนๆนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของเป๊กกับนิว Channel ทาง YouTube นะคะ และก็สำหรับใครที่เคยมาเที่ยวกาดหลวงแล้วรู้สึกว่ามีร้านไหนที่เด็ดกว่าที่นิวไปเนี่ย คอมเมนต์กันเข้ามาแนะนำกันเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะไปตอบคุณนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ร่วมรายการของเราเนี่ยก็รอรับของรางวัลไปได้เลยค่ะ สำหรับตอนนี้กลับบ้านก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย โมสวัสดีเจ้า
ฝากติดตาม Journey ที่รักทั้งช่องทาง
Journey ที่รัก
Facebook และก็ YouTube นะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งรัวๆเลยนะจ๊ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง